คือหลังจากที่มีคนถามเข้ามาเนาะว่ามีคนที่ลดได้สำเร็จไหมคะ มีรีวิวให้ดูไหมคะนะคะ วันนี้เบียร์ก็ถือโอกาสดีเนาะในการเอารีวิวของคุณแม่หลังคลอดค่ะ ทุกคนมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะคนนี้นะคะคือแม่บีมเนาะแม่ของน้องชานี้นั่นเอง อันนี้คือภาพหลังคลอดนะคะ อันนี้คือภาพปัจจุบันค่ะทุกคน อันนี้ใช้เวลาในการลงโปรแกรมทั้งหมด 3 เดือนนะคะ แล้วตอนนี้น้องอายุ 6 เดือนแล้วค่ะทุกคน นั่นแปลว่าดูหุ่นคุณแม่ซะก่อนนะคะ นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าโปรแกรมเราอะปลอดภัยแม้กระทั่งคนที่เพิ่งคลอดนะคะ แล้วตัวเนี้ยเคสเนี้ยคือเคสนี้นะคะ ก็ทำให้เราเข้าใจได้ว่านะคะ การทานอาหารที่มีคุณประโยชน์เนี่ย แล้วใช้วิธีการที่ถูกต้องในการลดน้ำหนักทำให้วิธีการลดของเราใช้ได้กับทุกคนจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่หลังคลอด คนที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวเกิน หรือคนที่กำลังมองหาวิธีการดูแลตัวเองที่ดีแล้วก็ไม่อันตรายนะคะ ดังนั้นการเข้าโปรแกรมนี้เป็นทางเลือกที่ดีอีกหนึ่งทางเลือก ใครที่สนใจอยากลงโปรแกรมอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ หรือใครเห็นว่าคลิปนี้ว้าวมากเลยอยากแชร์ให้เพื่อนดูสามารถแชร์เข้าไปให้เพื่อนดูได้เลยนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดหัวใจให้ด้วย สวัสดีค่ะทุกคน